อ้าวนี่นะครับเราก็จะมาให้ดูนะครับ สาลี่เก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวเนี้ย เราทำการขึ้นลงให้แล้ว ทีเนี้ยระบบของญี่ปุ่นนะครับ จุดขายเขาอยู่นี่เลยครับ ระบบ ซอฟแรงขึ้นลงด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนกับไฮดรอลิกน้ำมันวน ถ้าจะให้นุ่ม ให้นุ่มให้หนึบแล้วก็ปิดเปิดวาล์วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของเบาเราก็อาจจะเลี้ยงวาล์วเอาได้เลยนะครับ อยู่ที่ลูกค้านะครับเราจะลงให้สุด คอยดูนะครับ อันนี้วาล์วมันยังลงไม่สุด เห็นไหมฮะ เปิดวาล์วครับ เนี่ยเปิดวาล์วตัวนี้ พอเราขึ้นของเสร็จนะครับ เราก็ใส่ล็อกตัวนี้ ล็อกไว้ แล้วก็ตัวนี้เราก็อาจจะไปลากกับรถแล้วก็นี่ขาตั้งฮะไว้วาง เดี๋ยวเรามาดูทางนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ความกว้างนะครับ อยู่ประมาณ1.50 เมตรยาว3.50 เมตร ทีเนี้ยเรามาดูวาล์วกระดกอยู่ตรงนี้นะครับวาล์วปิดเปิดเหมือนวาล์วน้ำครับหลีให้ระบบน้ำมันมันหนืดมันไวก็คือตัวนี้ หรือว่าเราไปไล่เซ็ตน้ำมันใหม่ ตรงเนี้ยผมแปลมาแล้ว มันเป็นปีงบประมาณของกรมข้าวที่ญี่ปุ่น 2533 นะครับเนี่ยดูนะครับกี่ปี สภาพยังเหล็กเขายังใช้ได้อยู่เลย ส่วนยางก็จะเป็น6ขอบ9นะครับ มีขายทั่วไป มันเป็นยางลมโฟกลิฟต์ เดี๋ยวส่วนตรงนี้เดี๋ยวบันไดเห็นไหมบันไดก็ให้มา บันไดนี่เขาไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ไม่ยากครับ จะเก็บใช่ไหมแล้วก็นี่แหละฮะ นี่ล็อก พอเราขึ้นเสร็จแล้วก็ใส่ฝานะครับ นี่ นะฮะ กระบะก็เปิดได้3ด้านนะครับ ทีนี้ นะฮะมันก็ เนี่ยครับของมือสองญี่ปุ่นก็มีสนิมบ้างอะไรบ้างส่วนด้านล่างก็มีสนิมลูกค้าก็เอาไปมีช่างก็ไปเก็บงานสวยเลยครับ ผมว่าราคาที่ผมขายอ่ะ ต่อใหม่อ่ะไม่ได้แน่นอนครับ แค่กระบอกชุดกระบอกไฮดรอลิกนี่ก็แพงแล้วครับ โอเคยังไงก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ สวัสดีครับ